ลวกมือกูเลย
เฮ้ย
คนกูหายเลย
เฮ้ย คนหายเลย
โอ้ ไหม้ไปเลย
เรามาฟังเสียงกรอบของหนังเค็มครับ อาหารพื้นบ้านเลย นี่มาละ สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับ
มางมหอยครับ
มางมหอย
หอยกระวีนะครับ
นี่ครับ พนักงานงมหอย เดี๋ยวเราจะ
เราจะทำการก่อไฟนะครับ
ก่อไฟเพื่อผัดหอยเลย
ครับ แล้วเราก็เพื่อเราจะได้กินนะครับ เอาหอยขึ้นมาก็จะได้ต้มอีกนะครับ ต้มเสร็จก็ล้างครับ แล้วค่อยเอาไป ถึงจะได้ผัดครับ
นี่เนาะ ผมก็จะเริ่มก่อไฟเลย เราก็ก่อแล้วนะครับ ฮ้อนจัดเลยตอนนี้ อันนี้คือหอยที่เขางมมาด้วยนี่ เอ้ย กะปู ต้องเอาไปล้างก่อนว่ะ เดี๋ยวต้องเอาไปล้างหอย ล้างหอยบนบึก เราก็จะล้างหอยใส่ นี่ล้างหอยใส่หม้อ
แล้วห่อใส่หมอย
หยิบใส่ เราจะขยำให้ดินออก เดี๋ยวไปเรื่อยๆ นี่ครับ ตาเอิร์ธก็เอาน้ำใส่นิดนึงเพื่อล้าง
ก็เทไปเลยครับ
เทใส่เลย เพื่อเราจะทำการต้มหอย
ต้มหอยนะครับ
เดี๋ยวพอแล้ว พอแล้ว
เอาหอยลงน้ำเปลี่ยนสีเลยครับ
<laughs> หอยดำจัด
หอยดำนะครับ
ทำ นี่ครับ เราเอาหอยใส่หม้อเรียบร้อยแล้ว น้ำก็ดำคือเก่า อ่ะ เอิร์ธเอาไปค้างไหน
เอิร์ธมึงเอาผ้าไปใส่
ลวกมือกูเลย
เฮ้ย
คนกูหายเลย
เฮ้ย คนหายเลย
โอ้ ไหม้ไปเลย
เออ เออ
บ่เอานี่ปลาไปเลย
เอ๊ะ เตาให้มันตรงก่อน
ปลาลาดบ่
เราตั้งหม้อเสร็จเรียบร้อย ถ้าไม้มันไหม้เราหักนี่เรียบร้อย แล้วจี่หนังเค็มก่อนนะ เอาน้ำเค็ม หนังเค็มก่อน หนังเค็มมาจี่
อันนี้สายมันบ่มี
จี่หนังเค็มพร้อมเลย มันจังสิได้การ ฮ้อนจัดเลยตอนนี้ ไกลไฟ
โอ้ย
นั่งทาจี่หนังเค็มนี่แต่งๆ นี่ไงเนี่ย ฟันไม้อะ เบิ่งปลาอยู่ในโกนนี่ปะ
เออ บ่มีบ้าง นี่ลุงบ้างเป็น คือยังคือหนังคือกัน
คือเลย ไม้ถล่มเลยนะ หนังเค็มนี่ ไม้เอาขึ้นนะ ทาจะไหนก่อนว่าให้หอยมันสุก
เออ เอามาทุบ
เค็มเราก็สุกไปนิดนึงเด่นนะ
เป็นถ่าน
เออ ทุบหนังเค็มไปเลย เนี่ย หนังเค็ม ไฟไหม้แล้ว เดี๋ยว
มาดูวิธีการทุบครับ
ในวิธีการทุบ
แล้วก็เอาค้อนนะครับ มาแล้วก็เราทุบเลยนะครับ ไม่ยาก
ก็เอาพร้ามาทุบ นี่เนาะ
โอ้สวยมากครับตัวนี้
ดีดีดี อ๋อ หม้อต้มนี่จนฟูเห็นเนาะ ฮะ ใช้วิธีติดตั้งบัง เอาเสื้อมัดไว้ ย่านมันไปเหรอ ดักปลาเนี่ย เขาจะเอิ้นว่าปลาหยังวะ ภาษาไทยเนี่ย
เฮ้ย ถ้าเบิ่งอีก 2-3 มื้อ
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง
เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปให้ดู
อันนี้หม้อนี่ ไฟครับ ฟองนี่เต็มเลย อันนี้เป็นไฟไหม้ปะล่ะ ตอนนี้หอยเรารู้สึกว่าน่าจะสุกแล้วล่ะครับ มันเดือดค่อนข้างแรงเลย เดี๋ยวสิปรุงไปเบิ่ง จักสิปรุงจั่งใดล่ะบัดนี้ หาวิธีปรุงก่อนวะ นี่ครับ เราจะทำการเอาลงแบบนี้เลย นี่ นี่ ได้วะ เอามาพี่ มาไกลๆ พี่ เออ นี่แหละ เราจะพักไว้ให้มันเย็นก่อนครับ แล้วค่อยมาแกะเปลือกออก เรามาฟังเสียงกรอบของหนังเค็มครับ
อื้อหือ กรอบมากครับ
นี่เนอะ เดี๋ยววันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายนะ แล้วก็เป็นเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าวันจันทร์หน้าเปิดเทอมเนาะ ได้มาเอ็ดแบบนี้น้อยลง กินข้าวป่าได้มันแสบ เนี่ย ครับ ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ เห็นป่ะ ในน้ำ บ่เห็นเลย จะเป็นอย่างได้มายามคักๆ ในฝนมันสิจะตกเลยนี่ อู้ เป็นแบบนี้ตลอดเลย แล้วเอาน้ำอันนี้ออกก่อน แล้วสิแกะเอาแต่มะหอยทางใน เนื้อหอย เออ ฮ้อนๆ เดี๋ยวเราเอาน้ำออกก่อนวะ ครับ เราก็จะแกะหอยใส่อันนี้ไว้นะครับ
นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ เนื้อหอยครับ
เนื้อหอย
อ๋อ ดินมันเยอะจัด
มีแต่ขี้ดินเห็นไหมหอย แกะใส่แบบนี้ก่อน
แกะเรื่อยๆ นะครับ
ใส่หอยได้น้อยนึงไง แต่ก็
เราก็ล้าง
อาจจะบ่แซ่บ เพราะว่ามันมีขี้ดิน
เราก็ล้างมานิดหนึ่งรอบครับ โอ้โห ขี้ดินเยอะ
เอาขี้ดินแล้ว เอาน้ำแบบใสๆ เลย จะล้างอันนี้ ขี้ดินนี่บักหลายเฮ้ย
โอ้โห เต็มเลยเฮีย
จะขี้ดิน
มันจะขี้ดิน
มันจะกินได้เหรอวะ เด็ด
ปลาหลาดใหญ่
ปลาหลาดใหญ่
พอดีเป้งตัวนี้
ได้การเลยวะ ทาล้างหน้านี่ก่อน
ใส่ในน้ำฮะ
หลายรอบเลย ยังคือเก่าเห็นเนาะ
ล้างสี่ห้าน้ำเหรอ
ยังมีแต่ขี้ดิน แต่มันหยัง
ล้างสี่ห้าน้ำ
เราจะทำการผัดเลยเด้นี่ฮะ
นี่หอยได้กัน
หอยขี้ดินเห็นเนาะ เน้นขี้ดิน
เปลี่ยนชื่อเหรอ
เน้นกินขี้ดิน ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะ มีไฟลุกเลยนะ
ก็ไปผัดนะ ตัวนี้ปลานี่
แล้วแต่ มันบ่ไปกลางบ่ เอาน้ำมันใส่อีกบ่
ฮะ มันน่าจะได้อยู่นะ
ไอ้นี่ไฟลุกไว
นี่
มันจะกินบ่ไหว
ได้การเลย ใส่เลยนะเอิร์ธ มึงล้างจะบีบบ่ปลา เออ
พวกมันสิสู้แกเลย
เออ
ร้อน ร้อน
หาไม้มาขล่นนะ นี่ มึงเอาน้ำมา มึงบ่เอาน้ำมากินเลย แล้วแต่มึงเลย เครื่องปรุงมาแม่อุ่น
น้ำเบิด น้ำเบิดเลย น้ำเบิดหรือเปล่าเนี่ย
เอาเครื่องปรุงใส่ บ่ได้มีการซิมเหรอ จางเค็ม
เค็มกินกับข้าว จางกินกับน้ำใส่ต่อ
น้ำปลาก็มีวะเจ้า ควันจัด
สิเริ่มไหม้แล้วเขาว่า
เอากะเพรา
สุกละ สุกละ
พาทางนอกออกเลย เดี๋ยวผักยังบ่ได้ฮอดสุก ซ้ำใจเย็น
ผักยังได้ละหาละลาย
หอยนี่กูต้องว่าเม็ดมาอย่างเงี้ย เม็ดมากระบอก
เม็ดมากระบอก ผัดเม็ดมากระบอก
กูไหลลงไปเรื่อยๆ จับเลย สาหร่ายจับเลย เวอร์วางเลยแต่เอา
และ อ๋อ อ๋อ นี่นะ หอยบ่นี่ก็นึกว่ามันหยัง
คั่วหยังวะ
ซิมต้มไก่
มาเด้อกินข้าว
จางจัดเลย เอาน้ำปลามาซิดใส่เนี่ยนะ
ปลาเลยเด้อ
น้ำปลาดูบ่อร่อย เขาอยู่ไกลไว้
มีแต่กลิ่นน้ำมันเห็นเนาะ ใส่น้ำมันตั้งหลาย ตอนแรกว่าผัดไฟลุก <laughs> ในการจัดเลยนะ
ต้มห้องก่อน
เดี๋ยวกินข้าวกัน
กินข้าว
ตึงๆ มา ตอนแรกนึกว่าสิกินบ่เบิด เห็นตาอ้วนมันเอาจนเบิดเห็นเนาะ แซ่บจัดเห็นเนาะ มีแต่รสน้ำมันเห็นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ